สวัสดีค่ะ พบกับ Ammie Me Ma Show อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะมา unbox นะคะกระเป๋าจาก Hermes ที่ราคาถูกที่สุด หน้าตาจะเป็นยังไง ตามมาดูพร้อมๆกันค่ะ ใบนี้นะคะแอมก็ได้มาจาก Hermes ออนไลน์อีกเหมือนเดิมค่ะ โอเค จะมีที่ดึงตรงนี้นะคะ เราก็ดึงได้เลยค่ะ เปิดออกมาเทเด นี่ก็จะเป็นกล่องของ Hermes เลยค่ะ เขาก็จะมีสติกเกอร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ Hermes อยู่ แบบนี้ เปิดออกมาเราก็จะเจอน้องกระเป๋าพร้อมกับ ถุงกระดาษแล้วก็ ซองใส่ใบเสร็จค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นซองใส่ใบเสร็จค่ะ แบบนี้ค่ะ มีโลโก้ของ Hermes อยู่ มาถึงตัวน้องกระเป๋าแล้วค่ะ เขาก็จะห่อมาในกระดาษไขสีขาวแบบนี้นะคะ พร้อมกับแปะสติกเกอร์ ตรงนี้ โอเค น้องใบนี้ก็คือ bride a brac นั่นเองค่ะ ลายสีดำไซส์ PM ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็คือตัวกระเป๋านะคะจะเป็นสีดำแต่ตรงหูเนี่ยจะเป็นสีแบบเหมือนเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษที่จะแพงกว่ารุ่นปกติขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะตรงหูเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นลายเป็นผ้าทอที่เป็นลายซิกแซกซิกแซกแบบนี้ค่ะ ถ้าใครเคยดูคลิปที่แอม review ครั้งที่แล้วค่ะแอมก็คือได้รุ่นพิเศษมาเหมือนกัน แต่อันนะเป็นในไซส์ GM นะคะ อันนี้แอมก็เลยมีโอกาสได้มาในไซส์ PM ค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะ ตรงโลโก้ตัวอักษรตรงตัว H อันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ สลับกับสีดำนี่เขาก็จะปักลงไปบนผ้าเลย ส่วนที่หูกระเป๋าตรงนี้นะคะ ตรงหมุดตรงนี้เขาก็จะสแตมป์คำว่า Hermes ด้วยทั้งสองอันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือเราก็สามารถแป๊กดึงออกอย่างนี้ได้นะคะ มา ตรงซิปตรงปลายนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว H แบบนี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ ตรงซิปเนี่ยก็คือตรงที่ดึงเนี่ยก็คือจะเป็นหนังนะคะ ส่วนอะไหล่ตรงนี้เขาก็จะสแตมป์คำว่า Hermes ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะ รายละเอียด เลือกซิปออกมา อันนี้ซิปกับกระดุมจะเป็นสีเงินนะคะ ด้านในนะคะก็จะเหมือนใบใหญ่เลยค่ะ ก็คือด้านในก็จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าที่มีลายเห็นไหมคะ เขาจะเป็นลายแบบว่าตัว H ตัวเล็กๆตัวเล็กๆๆๆเรียงติดกันทั้งผืนเลยค่ะ จะมี pocket นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็น pocket ช่องเดียวเลย ใหญ่หน่อย ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น pocket แบบว่า 2 ช่อง อันนี้จะเป็น 2 ช่องนะคะ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของ bride a brac ใบนี้นะคะ มันก็คือเหมือนเราแบบไปแขวนในห้องน้ำอะค่ะ สังเกตไหมคะ ห้องน้ำที่แบบมันมีราวอย่างเงี้ย เราก็คือเอาไปคล้องกับราวอย่างนี้ แล้วก็ปิดแป๊กลงไปอย่างนี้ค่ะ ก็คือไว้ใส่แบบอุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องน้ำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะแบบเอามาเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ อย่างที่แอมบอกว่าด้วยรูปทรงของมันอย่างเงี้ย คือเราก็สามารถถือเป็นกระเป๋าได้ค่ะ เพราะว่ามันก็สามารถใส่ของที่เราแบบจำเป็นได้เพียงพออยู่ มันไม่ได้เล็กเท่าไหร่เลยนะคะ ทุกคน มันใส่ของได้ค่อนข้างจุกทีเดียวนะค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วกระเป๋าใบนี้คือมันหายากมากนะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแบบไม่น่าเป็นที่ต้องการเท่าไหร่ แต่คือมันเป็นที่ต้องการของตลาดมาก และอย่างที่แอมบอกไปอะค่ะว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในหมวดหมู่ของกระเป๋าเนาะ แต่ว่ามันก็สามารถให้อารมณ์ที่แบบใช้เป็นกระเป๋าได้อะค่ะ แล้วในราคาที่อย่างใบนี้ในราคาช็อปอะก็คือแค่ 20,000 ต้นๆ reseller เขาไปแบบว่าขายกันคือบวกเป็นหมื่นเลยนะคะ ที่แอมเห็นเนี่ยในรุ่นพิเศษอย่างเงี้ยคือขายกันประมาณแบบ 33,000 34,000 กันเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครกดได้หรือว่าสามารถซื้อได้ในช็อปในราคาช็อปเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ยิ่งในช่วงเนี้ยค่ะ คือกระเป๋าแบรนด์เนมทุกแบรนด์นะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคือราคาขึ้นแบบ ขึ้นค่อนข้าง ขึ้นบางรุ่นคือขึ้นเป็นเท่าตัวกันเลยทีเดียวอะแต่อันเนี้ยใน Hermes อะในแบรนด์ของ Hermes แล้วเราได้กระเป๋าที่แบบเป็นลุคที่ใช้เป็นกระเป๋าได้จริงด้วยเงี้ยในราคาแค่ 20,000 กว่าเนี่ยแอมก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นราคาที่ยังสมเหตุสมผลแล้วก็คนเข้าถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมทุกคนแบบว่า โหหายากมาก บางคนยอมซื้อ reseller ซึ่งบวกเป็นหมื่นเนี่ย บางคนเขาก็ยอมซื้อกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวแอมจะลองมาถือให้ดูนะคะว่าน้องใบนี้พอถือออกมาแล้วจะได้ลุคแบบเป็นกระเป๋าได้ไหมจะรอดไม่รอดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ จริงๆมันก็ถือได้เหมือนตอนที่แอม review ไซส์ GM อะค่ะ คือเราจะถืออย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ วันนี้ค่ะ เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่แอม review ในไซส์ GM ไปนะคะ เดี๋ยวแอมจะมาเทียบขนาดให้ดูค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็คือไซส์ GM ส่วนอันนี้จะเป็นไซส์ PM นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวแอมจะมาลองวัดขนาดให้เพื่อนๆดูนะคะว่าไซส์ GM กับ PM เนี่ยขนาดต่างกันแค่ไหน โอเค เรามาเริ่มวัดที่ฐานกันนะคะ ฐานกระเป๋านะคะ ในไซส์ GM จะอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วค่ะ ส่วนในไซส์ PM นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วค่ะ ส่วนความกว้างในไซส์ GM นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วค่ะ ในไซส์ PM ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วค่ะทุกคน ความสูงของกระเป๋าในไซส์ GM นะคะ จะอยู่ที่ 5 นิ้วค่ะ ส่วนในไซส์ PM จะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วครึ่งค่ะ ประมาณ 4 นิ้วค่ะ ค่ะ โดยส่วนตัวแอมแล้วนะคะ แอมก็รู้สึกว่าน้องใบเนี้ยก็เป็นกระเป๋าที่แบบสามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็สามารถใส่ของได้ค่อนข้างจุทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูเนาะ แอมจะบอกว่าจริงๆ ถ้าใครแบบว่าเริ่มต้นนะคะ หรือว่าอยากได้กระเป๋า Hermes สักใบหนึ่งอะแอมว่ารุ่น Bride a Brac อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ในราคา 20,000 ต้นๆ อย่างเงี้ย ก็เราสามารถได้กระเป๋าแบรนด์ Hermes มาใช้มาหิ้วขำๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอมก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ถือว่าแอมมา unbox นะคะ แล้วก็มา review เล็กๆ น้อยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่ามีประสบการณ์อะไรอยากจะมาแชร์มาพูดคุยกัน ก็สามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแอมจะมา review หรือว่ามา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ